จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณโค้งสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเราที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในวันนี้เราจะจับชุดสองตัวท้ายโดยกันนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะคะก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมทางเราขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วสูตรคำนวณสองตัวท้ายของเรานะคะ ขอแนะนำการคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณโค้งสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมขอแนะนำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะชุดข้างบนเอาหลักร้อยบนนะคะบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกแปดคงที่นะคะ แล้วสำหรับชุดข้างล่างเอาหลักแสนสองครั้งบวกหลักสิบล่างนะคะบวกสองบวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วสำหรับสูตรคำนวณนี้แล้วนะคะการจับชุดทั้งหมดได้หกชุดนะคะท่านผู้ชมขอฝากการคำนวณในวันนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่น สองตัวล่างของเราระยะสุดท้ายนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างแล้วสำหรับการจับชุดนะคะก็จับชุดได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ ชุดข้างบนนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยบนนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกแปดนะคะสิบหก สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะ หกบวกแปดคงที่นะคะได้สิบสี่ได้เลขเด่นสี่สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนนะคะสองครั้งสองคูณสองได้สี่ สี่บวกสามนะคะ ได้เจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่ศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณชุดสองตัวท้ายในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขหกและเลขสี่และชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขเก้าและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่ศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกมาแล้วสี่ศูนย์ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะหลักร้อยบนเลขสี่ สี่บวกศูนย์สองครั้งนะคะก็ได้สี่นะคะท่านผู้ชมสี่บวกแปดนะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสอง สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสี่นะคะสิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกสองนะคะได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่หก สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวล่างในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขสองและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสี่เลขหกและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวสี่หกเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวล่างในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ และชุดข้างล่างนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกสี่หก สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะเรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยบนเลขหก หกบวกหกนะคะสิบสอง สิบสองบวกหก สิบสองบวกหก สิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกแปดคงที่นะคะได้สิบหกได้เลขเด่นหก สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนสองครั้งเก้าคูณสอง สิบแปด สิบแปดบวกสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกสองนะคะได้สี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณชุดสองตัวท้ายในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขหกและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสองเลขสี่และเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะแปดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวท้ายในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเลขแปดนะคะท่านผู้ชมและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกแปดสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักร้อยบนเลขเก้า เก้าบวกสี่ สิบสาม สิบสามบวกสี่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกแปดคงที่ได้สิบห้าได้เลขเด่นห้า สำหรับชุดข้างล่างนะคะหลักแสนสองครั้งหนึ่งคูณสองได้สองนะคะสองบวกแปดได้สิบ สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวท้ายในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขห้าและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขศูนย์เลขสองและเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวท้ายในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดศูนย์นะคะท่านผู้ชม สำหรับเจ็ดศูนย์นี้นะคะคืองวดวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะคะ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะโค้งสุดท้ายชุดสองตัวท้ายนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วคอยจับชุดสองตัวท้ายด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับชุดข้างบนนะคะหลักร้อยบนได้สาม สามบวกศูนย์ สองครั้งนะคะท่านผู้ชมก็ได้สามนะคะ สามบวกแปดคงที่นะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่ง สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนสองครั้งสองคูณสองได้สี่ สี่บวกเจ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกสองนะคะได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นสองตัวท้ายในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะชุดข้างบนนะคะท่านผู้ชมได้เลขสามและเลขหนึ่งและชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขหนึ่งเลขสามและเลขสี่นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการจับชุดสองตัวท้ายในสูตรคำนวณนี้ทั้งหมดได้หกชุดนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำการจับชุดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ก็จะได้นะคะสามหนึ่งนะคะ สามสาม สามสี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณโค้งสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณสองตัวท้ายนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลขสามและเลขหนึ่งและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขหนึ่งเลขสามและเลขสี่นะคะ แล้วการจับชุดสองตัวท้ายทั้งหมดได้หกชุดนะคะท่านผู้ชมได้สามหนึ่ง สามสาม สามสี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับหกชุดนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะโชคดีในวันปีใหม่นะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ